สวัสดีครับ อยู่กับเกม The Spiral Knights เราอยู่ที่น่าจะเป็น Battle Arena นะครับ เพราะงั้นเราไปกันเลย
โอเค เฮ้ยเหมือนข้าวิ่ง โคตรเร็วเลย
spin จืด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 สปิน เราว่าเราแบบนี้คุ้นๆนะครับ
แบบนี้กูละเดี๋ยวมันก็จะขังเราฮะ นั่นไงโอ้ โหข้าเป็นอะไรที่แบบ โอ้ โอ้
ทำลายป้อมก่อน
โอ้ย ระวังนะ มันจะแข็งโอ้ย
james ยิงป้อมทีดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยยัง
โอเคป้อมพังแล้ว
ไอตัวนี้มันทำไมมันขว้างเก้าอี้เนี่ย
นั่น เป็นพวกประท้วงจัสติสไป เฮ้ย ก็เพื่อนเราไม่โดน เพื่อน กูวิ่งเยอะ
ใช้ยาดิ
ยาอะไรเอ่ย
ไอสีแดงๆอ่ะเป็นยาหน้าตาเหมือนยาเม็ดอ่ะ
เนี่ยเหรอ
นะฮะ
ได้แล้ว เฮ้ยโห ยังเล่นโทโฮเลยอะ ต้องคอยดู
เฮ้ยตาย ข้าก็ฟื้นคืนชีพเอา มาลงที่ตูคนเดียวเนี่ย ออกไปเลยไปไปเลย ไม่อยากจะตายรอบสองอะ เอาปืนไปกิน
ฉันจัดการเอง
โอ้ นั่นต้องเป็นบอสชัวร์
เออ ท่าทางอุ้ย attack up ด้วย เฮ้ยมีกล่องด้วย เฮ้ยมันมีกล่องอ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าปืนจะทำอะไรกับมันไม่ได้ เฮ้ย มันก็เก่ง
อ๋อ เราต้องฟันจากข้างหลังมัน
งั้นผมจะล่อเป้าแล้วก็ยิงไปข้างหลังนะ
คิวผีเสื้อให้ได้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายอย่า
ได้หนึ่งตัวแล้ว โอ้ยตายอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวสัญญาครั้งนี้จะเป็นการคืนชีพครั้งสุดท้าย
ไม่อันนี้อาจจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วก็ได้
อย่าบอกว่าไอ้นี่แค่ลองบอสนะ
ไม่น่าจะเป็นบอสแล้วล่ะ เฮ้ยโดน
โอ้ยช็อต
เฮ้ยอย่า มาละ
โอ้ยสตัน โอ้ไอ้บอสนี่ตีแรงใช่ไหม
มาแม่งเลยไปแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เราค่อยๆจอดก็ได้ เดี๋ยวฉันจะล่อเป้าเอง นายก็ตามข้างหลังแล้วกัน
เดท เดททันทีพูดปุ๊บตายปั๊บเลย
เฮ้ยอยากได้อะไรบ้างไม่ได้เลย
ย่าเยี่ยมไปต่อเลย อีก5 นาทีเขาจะ reboot เซิร์ฟเราต้องรีบแล้ว
5 นาทีเลยเหรอ งั้นเราไปทางขึ้นเราขึ้นไปก่อนไหม ทางขวาไปทางขึ้นอ่ะ อ้าวเจ้าโกงข้าอีกแล้วตอนนี้มัน
โกงอะไรข้าเกิดมาไม่เคยโกงใครมาก่อน
เฮ้ย ขอสีฟ้าได้ไหม
ข้าขอ
มันต้องใช้กี่อันอะสีฟ้า
3 อัน
ฟ้าของเจ้าอะ
เดี๋ยวดูหน่อยสิ ต่อไปเป็น arena ต่อไปเราไม่เวลารออีก5 นาทีเขาจะ re เซิร์ฟแล้ว
หรอ โอ้นี่ว่า เอ๊ะข้าได้รู้ค่ะหมด
นี่ แล้วก็เรากลับไปที่ฮาเวนกันเถอะ นี่ไงค่าได้ Grim Spark Token Red Shard Moonstone Lumina Dark Shard Dark Metal Lon Blow ขอ Eco Drop ได้ไหม
ข้าได้อะไร ไหน
ได้ Moonstone เท่ากันเลย อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือหยิบอะไรมาทุกอย่างก็จะแชร์กันโดยอัตโนมัตินี่เอง แต่ข้าขอ Eco Drop ได้ไหม ที่เจ้าเก็บได้
ไม่ได้ มันคืออะไรล่ะ
มันเป็น material อ่ะ
มันยังไงอ่ะ
มันก็เอาไว้ทำอาวุธนั่นแหละนะ
เข้าใจ
โอเค จบภาคแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ดีไหม โอเคดีละ